ล่าสุดค่ะน้องลิซ่าและก็พี่เทมนะคะจะมีสัมภาษณ์ซึ่งจะออกอากาศเร็วๆนี้ค่ะโดยจะมีการออกอากาศอยู่ที่ News 5ซึ่งเป็นเครือข่ายโทรทัศน์ของฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะซึ่งบางคนเนี่ยก็มองว่าชุดนี้ของน้องลิซ่านะคะน่าจะเป็นสัมภาษณ์ตอนช่วงเช้าที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นไหมนะโอ้โหไปสัมภาษณ์กันมากี่ที่แล้วคะเนี่ยเยอะมากๆโดยระบุว่าสัมภาษณ์จะออกมาเร็วๆนี้ตอนนี้คือน่ารักมากๆเลยค่ะทรงผมนี้ใส่เสื้อทวิตนะคะพี่เทมเสื้อสีดำและก็นักข่าวของเราพี่เสื้อสีน้ำตาลพี่ท่านนี้นะคะตามวิกิพีเดียเนี่ยบอกว่าพี่เขาเป็นนักวารสารศาสตร์คุณ MJ มาโฟรีและล่าสุดที่น้องลิซ่าและก็พี่เทมเมทีจะไปออกในรายการล่าสุดค่ะพรีวิวก็ได้เปิดเผยออกมาแล้วเป็นคลิปสั้นๆประมาณ3วิ3วิจริงๆนะคะเนี่ยน้องลิซ่าน่ารักมากๆเลยซึ่งหลายคนมองว่าน่าจะมีการสัมภาษณ์กันอยู่ที่โฟร์ซีซั่นหรือเปล่านะคะน้องลิซ่าอยู่ในชุดทวิตสุดน่ารักเกล้าผมขึ้นไปน่าติดตามมากๆสัมภาษณ์เยอะมากค่ะทุกคน มีบทสัมภาษณ์น้องลิซ่ามาฝากอีกแล้วนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนไปชมคลิปนี้กันเยอะๆนะคะ ตัวอย่างนิดนึงนะคะจากทีวีไลน์ถามว่าลิซ่าคุณเป็นซุปสตาร์ระดับโลกต้องเคยพักโรงแรมระดับนี้มามากมายคุณใช้ประโยชน์ยังไงกับเรื่องนี้น้องลิซ่าก็บอกว่าอย่างที่คุณบอกฉันมีประสบการณ์แบบนั้นจริงค่ะ เช่นเดินผ่านโรงแรมมันช่วยได้มากจริงๆฉันไม่มีไอเดียในการทำงานในโรงแรม ดังนั้นฉันจึงค้นพบเมื่อฉันไปตามโรงแรมต่างๆค่ะ แล้วก็เห็นพนักงานก็จะสังเกตดูว่าพวกเขาวางมือยังไง วางไว้ตรงไหน พวกเขาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆใช่แล้วค่ะฉันค้นพบเคล็ดลับนั้นเพื่อนำมาสร้างตัวละครมุกค่ะ โอ้โห น่ารัก คือเป็นฉากที่น้องลิซ่าเปิดตัวซีนแรกนะคะ ทุกคนที่มีคุณเอมมี่ลูวูดมาใช่ไหมคะ แล้วก็น้องลิซ่าก็ต้อนรับอย่างสวยงาม ซึ่งกิมมิกนี้นะคะ มีพี่ที่เขาเป็นพนักงานโรงแรมจริงๆ ที่เขาออกมาแชร์คลิปของน้องลิซ่าค่ะ แอดเห็นผ่านตานะ แล้วก็บอกว่าฉันเคยทำงานโรงแรมมันเป็นแบบนี้จริง ๆนะคะ แบบเป๊ะๆเลย น่ารักมากๆค่ะ จากน้องลิซ่าบอกว่าสังเกตมือไม้นะคะ ของพี่ๆพนักงานโรงแรม แล้วก็มาสร้างเป็นตัวละครมุกนั่นเองเรียกได้ว่าอันนี้คือเก่งมากๆนะคะเนี่ย เพราะว่าคนที่ทำงานในโรงแรมบอกว่าแบบนี้เลย เก่งมากค่ะและลิซ่าเรียกได้ว่าจะรับบทอะไรนะคะ แม้แต่เป็นน้องมุกก็จึ้งปังมารอติดตามน้องมุกนะคะ วันจันทร์นี้แล้วก็สัมภาษณ์นี้อย่าลืมแวะไปชมกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ.